ยาครับผม
คุณหมอครับในส่วนของสารเนี่ยทางคุณหมอได้มีการตรวจสอบ
ที่บอกนะฮะเราว่าของปลอมเราถึงบอกว่าเราต้องดูอย่างที่ ทาง พลตรวจธีรชัยบอกแต่กว่านะครับ
นี่ลองให้ดูนะ
ก็ประมาณถ้าเราดูจากโกดังก่อนนะโกดังเนี่ยเราเห็นว่าโกดังเริ่มเข้าเริ่มเข้า
ข้อสังเกตหนึ่งในเรื่องของการซื้อของออนไลน์เนี่ยนะครับในเรื่องของยาตอนนี้ยังผิดกฎหมายอยู่นะครับ ฝากเน้นย้ำกับทางท่านพี่น้องประชาชนท่านผู้บริโภคทุกท่านนะครับว่าการซื้อยาออนไลน์ยังผิดกฎหมายอยู่การขายยาออนไลน์ยังผิดกฎหมายนะครับไม่แนะนำให้ซื้อครีมธรรมดานะฮะแล้วก็ทาไปภายนอกเนี่ยแต่ที่บอกก็คือว่าเขาทำเพียงครึ่งเสี่ยงก็ไม่มีนะครับคือเสี่ยงจะผิดในทางสินค้า ปกตินะครับอันนี้ มีไหมครับ ครับ อ่าทางผอ.บอกว่ายังไม่เห็นนะพอดีขออภัยด้วยผมไม่ได้เอาไป
วัตถุปลอมเจ้าของก็มาแล้วตัวนี้ครับตัวนี้คือแค่แพ็กเกจเนี่ยก็ต่างกันแล้วนะครับแค่แค่รูปลักษณ์ภายนอกนะของจริงจะ ไม่ใช่ทรงแบบ
นะแต่ว่าแต่ผมไปนั่งนอกเลย นึกนึกขึ้นได้ว่าเอาเปิดแอร์ดีกว่า
เออแบบปวดปวดเข่าอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่เขาไว้ให้คนถือ
นั่นแหละแบบว่านั่ง
คนไทยก็มีหน้าที่คือยกของใส่กล่องแค่นั้น เพราะว่าเขาเขาพูดเขาจะมีคนไทยที่